สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารเรียนยานสุทธิวิทย์พร้อมทรงติดตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริณโรงเรียนบ้านเลยวังไสจังหวัดเลย เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านเลยวังไสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยทรงติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสองสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนหนึ่งร้อยสิบคนครูและบุคลากรสิบแปดคนโรงเรียนได้รับความเมตตาจากพระเทพยานวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมวนารามและพระอาจารย์ประสิทธิ์ประสิทธิโกเจ้าวาดวัดผาสุกประสิทธิการามจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ปรึกษาและผู้อุปถัมภ์โรงเรียน ในการนี้ทรงเปิดอาคารเรียนยานสุทธิวิทย์เป็นอาคารขนาดสองชั้นสี่ห้องเรียนได้รับงบประมาณการก่อสร้างจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อแล้วเสร็จได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระฉายาลักษณ์ประดับที่ตัวอาคารจากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่ได้น้อมนำแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมาดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเช่นการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนำเสนอการอ่านจับใจความสำคัญเรื่องเจ้าปู่วังเสื้อแดงโดยให้นักเรียนอ่านเรื่องราวศาลเจ้าพ่อวังเสื้อแดงซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและออกมาเล่าจับประเด็นสำคัญเพื่อฝึกให้จับใจความสำคัญของเรื่องและสามารถนำความรู้ไปสอบโอเน็ตได้กิจกรรมการฝึกอาชีพเสริมสวยดัดผมเปิดสอนทั้งการตัดผมชายและสระไดรวมถึงการเกล้าผมสำหรับผู้หญิงมีวิทยากรจากร้านทำผมในตัวอำเภอมาถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนที่สนใจสัปดาห์ละหนึ่งวันในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และในอนาคตทางโรงเรียนมีแผนจะเปิดร้านทำผมในโรงเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้ามาใช้บริการด้วย กิจกรรมอาหารกลางวันและกิจกรรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้ สอนให้นักเรียนเรียนรู้การเกษตรแบบครบวงจรนำผลผลิตที่ได้ส่งขายให้สหกรณ์โรงเรียน และสอนให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่าย กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สอนให้นักเรียนนำผลผลิตที่ปลูกได้มาแปรรูป เพื่อบริโภคและจำหน่ายสร้างมูลค่า อาทิ การทำไข่เค็มสมุนไพร การทำชาใบหม่อน และการทำแซนด์วิช กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น นำเสนอการแสดงรำฟ้อนของนักเรียน ในบทเพลงออนซอนเลยวังใส เนื้อหาของเพลงเชิญชวนให้มาเที่ยวบ้านเลยวังใส และอำเภอภูหลวง ซึ่งผู้มาเยือนจะเกิดความประทับใจที่ได้มาเที่ยวชม โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันส่งเสริมการปลูกพืชผักทั้งผักสวนครัวและไม้ผล รวมทั้งการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงสุกรและเลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารกลางวัน โดยมีการขยายผลไปสู่ชุมชน สามสิบ ครัวเรือน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาตรวจรักษา มีประชาชนและนักเรียนมารับบริการรวม หกสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบ และโรคเกี่ยวกับหูตาคอจมูก ในการนี้ทรงรับเด็กชายอายุ สิบ ขวบไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ ซึ่งป่วยด้วยโรคไขสันหลังอักเสบ และจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น พร้อมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเลย เช่น กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังชมพู มีสมาชิก สามสิบ คน ปัจจุบันมีเงินออม สามหมื่น บาท สมาชิกปลูกพืชผักต่างๆ เช่นยางพารามันสำปะหลังเลี้ยงแพะและไก่บ้าน พันธุ์พื้นเมืองไว้บริโภคในครัวเรือน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดงน้อยมีสมาชิก ห้าสิบสี่ คน ทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์และทำประมงได้ผลดี และมีแผนจะพัฒนาให้เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้แก่ชุมชนอื่นๆที่สนใจ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับส่งเยี่ยมข้าราชการและประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเลยครั้งนี้